สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องครับนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พาพี่น้องครับเปิดราคาควายนะครับผมอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับ
จ้า
น้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้มาแบ่งปันพี่น้องเฮานะครับผู้เลี้ยงควายอยู่คือเก่านะครับ
แม่นจ้า
นะครับมื้อนี้มีจักโตครับ
มื้อนี้มี2ตัว2รายการได้จ้า
นะครับพี่น้องนะครับถือว่ามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมคือเก่านะครับผมนะครับรบกวนฝากสถานที่ตั้งนะครับ
จ้า สถานที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกันวันจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้าอยู่ในตัวอำเภอเมืองซำสูงเลยเด้อจ้า
เบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรก็082-679-1523จ้า
ครับผมเบอร์นี้สามารถนะครับ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผม
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องนะครับบัดนี้พามาเบิ่งกับควายนะครับผมนะครับพี่น้องครับ รายละเอียดโคมแรกเป็นแม่ลูกนะครับ
เป็นแม่ลูกตัวเมียเด้อจ้านี่
ครับผมเบิ่งครับ
แม่ท้องแม่ลูกจ้ะ
ถือว่าโคมนี่เป็นโคมใหญ่นะครับซื้อ2 ได้3
จ้ะ ซื้อ2ได้3จ้ะ
ครับพี่น้องครับเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับผมแม่ลูกโคมนี่ นะครับลูกสาวเพิ่นเลี้ยงหุ้ยเลยครับพี่น้องนะครับผม
ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นลูกของเก้าเจริญนะจ้ะนี่
เป็นลูกสาว
มีใบเกิดจ้ะ
พ่อเก้าเจริญนะครับ
แม่นจ้ะ
เอกสารใบเกิดมี
แม่นจ้ะ
นะครับผมนะครับเพิ่นได้เดือนนะครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวเพิ่นได้10 เดือนแล้วจ้ะ
ครับพี่น้องควายหน่อย10 เดือนนะครับพี่น้องครับผมนะครับสูงกับยีซ้ำแม่แล้วครับพี่น้องเบิ้งครับ
แม่นจ้ะ
นะครับผิวพรรณสวยนะครับแล้วก็ได้ยาวได้หนาครับพี่น้องควายหน่อยตัวนี้นะครับผมสายเลือดพันธุกรรมดีๆของพ่อเก่าเจริญครับพี่น้องครับผมถือว่าแม่นี่ส่งลูกเด็ดขาดครับพี่น้อง
จ้ะ ทรงลูกเด็ดขาดทรงลูกดีจ้ะ
นะครับพี่น้อง นะครับผมเบิ้งถ่ายเบิ้งหางลูกสาวเพิ่นนะครับแม่นี่มันสูงไรปานใดครับ
แม่นี่แม่เพิ่นนี่สูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
136บวกลบนะครับเดี๋ยวเฮาเบิ้งรายละเอียดแม่เพิ่นก่อนนะครับจึงมาเบิ้งลูกเพิ่นนะครับแม่เพิ่น
แม่นจ้ะ จ้ะ แม่เพิ่นก็ห่วงกินยา
136บวกลบครับพี่น้องถือว่าเป็นควายนี่สายอ้างเนาะครับ
แม่นจ้ะ จ้ะสายอ่างสายไง
นะครับพี่น้อง นะครับสายอ้างครับพี่น้องครับเบิ้งครับพี่น้องอ้างเพิ่นนะครับอ้างสำเภาใหญ่เลยครับผมนะครับ136บวกลบเนาะครับผมแม่นี่
แม่นจ้ะ
นะครับสถานะแม่บนทองกับพ่อใดก็ครับ
สถานะนี้แม่เพิ่นท้องได้7 เดือนแล้วท้องกับพ่อเบิ้มพันล้านเด้อจ้ะ
ท้องกับพ่อเบิ้มพันล้านได้7 เดือนเนาะครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับใกล้สิออกไว้ๆนี่ครับพี่น้องครับผมถือว่า สำหรับผู้ใดนะครับผมอยากได้สามหัวใจคมนี่นะครับผมงามๆจังซี่ครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆนะครับทั้งตัวลูกแล้วก็ทั้งอยู่ในท้องนะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับคมนี่แบ่งปันพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไดครับ
คมนี่เปิดไว้ที่ 109,000 บาทจ้ะ
109,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับผมราคา109,000
แม่นจ้ะ
บาทราคานี่ต่อรองกันได้
ราคานี่คือราคาต่อรองได้จ้ะราคาเปิดไว้ซื่อๆ
นี่ครับราคาเปิดไว้เด้อครับพี่น้องครับผมคันมากันกะโทรมาต่อรองสอบถามกันได้คือเก่าครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรายละเอียดหน้าตาหน้าเขาเพิ่นครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับผมเบิ่งวงเขาเพิ่นครับพี่น้องถือว่าวงเขาสวยนะครับ
จ้ะ
วงเขาสมัยเก่าครับพี่น้องแต่ว่าการทรงโลกนี่สุดยอดนะครับแม่เพิ่นนะครับผมหน้าตาสวยนะครับผมหู้เนาะครับเป็นตะเลี่ยง
สุดยอดจ้ะ หู้จ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมอ่องคอนะครับอึกบักเผาง่ายคอแข้งคอขา กีบเล็บกีบเท้างามดีครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับพี่น้องแม่เพิ่นเป็นควายสายอ้างครับอ้างเลิกครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับนะครับลำโตเพิ่น
เบิ่งที่ผลงานการส่งลูกแล้วจ้ะเนี่ย
นะครับผมถ่ายสวยครับพี่น้องครับผมนะครับให้ลูกเก่งๆถือว่าน้ำนมดีครับนะครับลูกสาวเพิ่นกกหางใหญ่นะครับเงาหางแง่ครับพี่น้องนะครับงามๆเนาะครับคมนี่นะครับถือว่าบ่มีตำหนิแล้วก็ที่สำคัญ
จ้ะ แม่นจ้ะ บ่
รับประกันท้องนะครับ
แม่นจ้ะรับประกันท้องรับประกันตำหนิเลยจ้ะ
ครับประกันท้องประกันตำหนิครับผมนะครับลูกสาวเพิ่นหน้าสวยเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยนะครับพี่น้องครับผมหน้าตาสวย
ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นตัวที่3แล้วจ้ะตัวที่ในท้องนี่เป็นตัวที่4
ครับผมเบิ้งครับหน้าตาหน้าเขาครับพี่น้องหวยยังน้อยอยู่ครับพี่น้องครับผมเบิ้งครับนะครับหน้าตาสวยนะครับวงเขางามเบิ้งครับคอแข้งคอขากีบเล็บงามครับพี่น้องแม่นี่
จ้ะ
ครับผมเบิ้งเอางามๆไม่สิครับพี่น้องครับผมสนใจยังโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับคันบ่ชัดเจนบางใดครับพี่น้องยัง
จ้ะ
add ไลน์สอบถามกันก็ได้เนาะครับผมคมนี่
แม่นจ้ะ
เป็นคมแม่ลูกตัวเมียนะครับแม่ท้องกับเบิ่มจูเนียร์ได้7
จ้ะ
เดือน
เอ้ยเบิ่มพันล้านจ้ะบ่แม่นเบิ่มจูเนียร์
<laughs> เบิ่มพันล้านนะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่มพันล้านได้7 เดือนนะครับแล้วก็ลูกสาวเป็นลูกสาวของพ่อ
เก้าเจริญจ้ะเอกสารใบเกิดครบทั้งแม่ทั้งลูก
เก้าเจริญ นะครับเอกสารครบทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเปิดไว้ที่
109,000 บาทจ้ะ
109,000 บาทต่อรองได้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งกับรายการต่อไปเลยครับ ครับพี่น้องครับผมนะครับพาพี่น้องมาเบิ้งกันต่อกับแม่ที่ 2ตัวนี้นะครับผม
จ้ะ จ้า
ตัวที่2ตัวนี้รายละเอียดเป็นยังไงครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกนะจ้ะ
สาวทองแรกนะครับผม
แม่นจ้ะท้องกับพ่อเก้าเจริญนะจ้ะ
เก้าเจริญ
จ้ะใบลอยครบจ้ะ
นะครับ ได้ยักเดือนครับ
ท้องได้5 เดือนแล้วจ้ะ
5 เดือนนะครับแม่นี่เป็นสาวทองแรกครับพี่น้องสูงไรเป็นไงครับ
จ้ะ แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่136บวกลบจ้ะ
136 บวกลบนะครับพี่น้องครับผมสาวทองแรกครับสูงขนาดนี้ก็ถือว่าพัฒนามาได้ดีนะครับพี่น้องนะครับผมนะครับเพิ่นได้แขวไว้ครับตัวนี้
เพิ่นเพิ่งได้แฟนน้ำนมแล้วจ้ะ
ฟันน้ำนมวัฒนล้นเนาะครับผมครับพี่น้องก็คือควายยังไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นสมไว้เนาะครับผมก็คือเพิ่นบ่ได้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะเพิ่นนั่นผสมอันเพิ่นสมบูรณ์
รอฟันคูนะครับก็คือเพิ่นขึ้น
บ่จ้ะเพิ่นมันขึ้นใส่เลยจ้ะ
แล้วเพิ่นผสมเลยครับพี่น้องครับผมตัวนี้ก็คือพันธุกรรมดีของพ่อเก้าเจริญอยู่ในท้องนะครับผมแม่นี่อนาคตไกลแน่นอนครับพี่น้องสำหรับผู้ใดกำลังมองหาสาวทองแรกนะครับผม
จ้ะ จ้ะ
นะครับตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเฮาไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่49,000 บาทเด้อจ้ะ
49,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับราคา 49,000 บาทนะครับพี่น้องนะครับสำหรับไว้สาวทองแรกนะครับความสูงมาดีอยู่ขนาดนี้ครับพี่น้อง
จ้ะ สูง 136บวกลบจ้ะ
นะครับผมงามๆสิครับพี่น้องครับเบื้องหน้าตาหน้าเขาอัตลักษณ์นะครับพี่น้องหัวกระบันหมอท้องนะครับผมเอิกมะพร้าวงามนะครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้าดีครับพี่น้องสำหรับผู้ใดกำลังมองหาครับนะครับไว้สาวทองแรกนะครับ งามๆจังซี่ครับพี่น้องครับผมสายพัฒนาถือว่าสิพัฒนาอนาคตไปได้อีกไกลครับพี่น้อง เปิดไว้ที่49,000 บาทเท่านั้นนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาติดตามให้กำลังใจคือเก่านะครับผมสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานะครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้สาก่อนครับพี่น้องนะครับผมมื้อหน้าจังพบพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ